เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว โอ้ ไปจังไหนละบาดนี่คือไปตกแนวนั้น โอ้ดีนะบ่มีแมคโคร เว้ยคันแมคโครอยู่หลังนี่เอ้ยอยากหัวตัวครับ โอ้เลี้ยวบ่วิดครับเลี้ยวบ่วิด สถานที่แคบหลาย ล้อแมคโครมาอยู่ด่าครับผม ล้อตกข้างหนึ่งเลยครับ จมลัดเลย เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดวิธีไหนเนาะครับเอาขึ้นเนาะ โอ้พูน่าพูน่า พี่น้องเอ้ย เอามาแล้วมาแล้ว power เกิบ power เกิบมาแล้ว ตอนนี้ก็ได้ ตกหลุมเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับ โอ้ สิเฮ็ดแบบ โจมเลยเนาะครับเนาะ เอาเพิ่นสิเคลียร์โอ้เพิ่นสิโจมแล้วให้ถอยลงหันเนาะครับแล้วทั่งขึ้นมาเนาะครับ พี่น้อง เบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะครับ ทางหน้าบ่เวียดทางหน้าบ่เวียด
เสาไฟก็ได้
ทางหน้าก็ติดเสาไฟครับ สถานที่แคบ หน้าบ่เวียดเด้ อ๋อสิทำการโจมครับพี่น้อง โจมขึ้นแล้วโจมโอ้ล่อลอยเลย ไปบ่ได้อย่าบอกเจ้านั่น
หนาไปเลยเดินหนาไปเลย
ตกอีกเรียบร้อยครับ โอ้ โอ้ยล่อลอยเลยครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ได้ช็อตเด็ด เยี่ยม โอ้ มื้อนี้ได้คอนเทนต์ช็อตเด็ดเลยครับ ขึ้นนี่เลยบ่ เบิ่งการขึ้น รถ ของเจ้า SK045 เนาะครับ เป็นจังไดเนาะครับเนาะ ปั่นตีนซะก่อน เอาแล้วข้ามขึ้นแล้วครับ ข้ามขึ้นแล้วยันแล้วยันแล้ว ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ถอยถอยถอย โอ้มือหลุดต่อครับพี่น้อง โอ้ยเกือบหางหัก โอ้ย หลุดต่อ เพิ่นเอามือไปค้ำต่อไว้เนาะมือหลุดบาดเนี่ย ออกมาโพด โอ้ ต่อข้าแขวเลยพี่น้อง <laughs> โอ้แดนเปียกบอก <laughs> เอาละครับเพิ่นสิย่างกรุบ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 ขึ้น โอ้ เฮ้ย ถอยอีกถอยอีก ดันขึ้นแล้วครับ ดันให้หาง10 ล้อลอยเนาะครับเนาะ ถอยเลยถอยเลย โอ้ดันดัน โอ้ ขึ้นแบบ ฮึมอุ้ยอ่ะ ฮู้ เฮ็ดโหดขนาด เพิ่นเนี่ยเว้ย เอกเอกเอก เฮ้ย เรียบร้อยครับผมขึ้นขี่กันเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะ อ้าว พร้อมเดินทางครับผมย้ายบ่อครับ